พระมหาโมคคัลลานะ เถระ พระมหาโมคคัลลานะเถระเอทัคคะในทางผู้มีฤทธิ์ พระมหาโมคคัลลานะเป็นบุตรพราหมณ์ในบ้านในหมู่บ้านโกลิตคาม ได้ชื่อว่าโกลิตะตามชื่อของหมู่บ้านมารดาชื่อโมคคัลลีคนทั่วไปจึงเรียกท่านว่าโมคคัลลานะ ตามชื่อของมารดาท่านเป็นสหายที่รักกันมากับอุปติสสมานพ เที่ยวแสวงหาความสุขความสำราญตามประสาวัยรุ่นและ พ่อแม่มีฐานะร่ำรวยนอกจากนี้ยังมีอุปนิสัยใจคอเหมือนกัน และ ยังได้ออกบวชพร้อมกันอีกด้วยประวัติเบื้องต้นของท่านศึกษาจากประวัติของพระสารีบุตรได้ ทรงแสดงอุบายแก้ง่วงแก่ พระโมคคัลลานะ พระมหาโมคคัลลานะเมื่ออุปสมบทได้7 วัน ได้ไปทำความเพียรอยู่ที่ป่าใกล้บ้านกาลาวานมุตาคามแขวงมคธ ถูกถีนมิทธารมคือความง่วงเหงาเข้าครอบงำไม่สามารถจะทำความเพียรได้ ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณสวนเพสกาลาวันซึ่งเป็นสถานที่ให้อยู่แก่เนื้อใกล้เมืองสูงสุมารคีรีอันเป็นเมืองหลวงของแคว้นภัคคะทรงทราบด้วยพระญาณว่า พระโมคคัลลานะโงกง่วงอยู่จึงทรงทำปาฏิหาริย์ให้เห็นปรากฏประหนึ่งว่าเสด็จประทับอยู่ตรงหน้า ทรงแสดงอุบายสำหรับระงับความง่วงแก่เธอตามลำดับ ดังนี้ 1. โมคคัลลานะเมื่อเธอมีสัญญาอย่างใดแล้วเกิดความง่วงขึ้นเธอจงทำไว้ในใจซึ่ง สัญญาอย่างนั้นให้มากจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 2. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรตรึกตรองถึงธรรมที่ได้เรียนมาแล้วได้ฟังมาแล้ว ให้มากจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 3. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรสาธยายธรรมที่ได้เรียนได้ฟังมาแล้วให้มากจะเป็นเหตุให้ละ ความง่วงได้ 4. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรหย่อนช่วงหูทั้งสองข้างและลูบตัวด้วยฝ่ายมือจะเป็นเหตุให้ละ ความง่วงได้ 5. ถ้ายังละไม่ได้เธอจงลุกขึ้นแล้วลูบในตาลูบหน้าด้วยน้ำเหลียวดูทิศทั้งหลาย แงนดูดาวจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 6. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรทำไว้ในใจถึงอโลกสัญญาถือกำหนดความสว่างไว้ในใจ เหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืนทำใจให้เปิดให้สว่างจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ 7. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรเดินจงกรมสำรวมอินทรีย์มีจิตใจไม่คิดไปภายนอกจะเป็น เหตุให้ละความง่วงได้ 8. ถ้ายังละไม่ได้เธอควรสำเร็จสีหสายญาตินอนตะแคงขวาซ้อนเท้า ให้เลื่อมกันมีสติสัมปชัญญะหมายใจว่าจะลุกขึ้นเป็นนิจ เมื่อตื่นแล้วควรรีบลุกขึ้นด้วยตั้งใจว่า เราจะไม่ประกอบความสุขในการนอนและการเคลิ้มหลับอีกจะเป็นเหตุให้ละความง่วงได้ พระพุทธองค์ตรัสสอนอุบายเพื่อบรรเทาความง่วงโดยลำดับจนที่สุดถ้ายังไม่หายง่วงก็ ให้นอนแต่ให้นอนอย่างมีสติเมื่อประทานอุบายแก้ง่วงดังนี้แล้ว ได้ประทานพระโอวาทอีก3 ข้อ คือ 1. โมคคัลลานะเธอจงทำไว้ในใจว่า เราจะไม่ชุมวงคือความถือตัวว่าเราเป็นนั่นเป็นนี่ เข้าไปสู่สกุลเพราะถ้าภิกษุถือตัวเข้าไปสู่สกุลด้วยคิดว่าเขาจะต้องต้อนรับเราอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าคนในสกุลเขามีการงานมากก็จะเกิดอิจฉาระอาใจถ้าเขาไม่ใส่ใจต้องรับเธอก็จะเก้อเขินคิด ไปในทางต่างๆเกิดความฟุ้งซ่านไม่สำรวมจิตก็จะห่างจากสมาธิ 2. โมคคัลลานะเธอจงทำไว้ในใจว่า เราจักไม่พูดคำอันเป็นเหตุเถียงกันเพราะถ้าเถียงกัน ก็จะต้องพูดมากและผิดใจกันเป็นเหตุให้ฟุ้งซ่านไม่สำรวมและจิตก็จะห่างจากสมาธิ 3. โมคคัลลานะตถาคตไม่สรรเสริญการคลุกคลีด้วยประการทั้งปวงแต่ก็ไม่ตำหนิ การคลุกคลีไปทุกอย่างคือเราไม่สรรเสริญการคลุกคลีกับหมู่ชนทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิต แต่เราสรรเสริญการคลุกคลีด้วยเสนาสนะอันสงบสงัดปราศจากเสียงอื้ออึงควรแก่การหลีกเร้นอยู่ ตามสมณวิสัย ลำดับนั้นพระมหาโมคคัลลานะได้กราบทูลถามถึงข้อปฏิบัติอันเป็นธรรมชักนำไปสู่ การสิ้นตัณหาเกษมจากโยคะคือกิเลสเครื่องประกอบให้จิตติดอยู่ พระพุทธองค์ตรัสสอนในเรื่องธาตุกรรมฐานโดยใจความว่า ภิกษุในพระธรรมวินัยนี้เมื่อได้สดับว่าธรรมทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นก็ควรกำหนดธรรมเหล่านั้น ในยามเมื่อเสวยเวทนาอันเป็นสุขหรือทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์อย่างใดอย่างหนึ่ง และให้พิจารณาดังปัญญาอันประกอบด้วยความหน่ายความดับและความไม่ยึดมั่น จิตก็จะพ้นจากอาสวะกิเลสเป็นผู้รู้ว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว พระมหาโมคคัลลานะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ท่านเป็นกำลังสำคัญของพระศาสนา ช่วยแบ่งเบาภารกิจและยังพุทธดำริต่างๆให้สำเร็จด้วยดีเพราะท่านมีฤทธิ์มีอานุภาพยิ่ง กว่าพระสาวกรูปอื่นๆจนได้รับการยกย่องจากพระบรมศาสดาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง พระอัครสาวกเบื้องซ้ายโดยทรงยกย่องให้เป็น อัครสาวกคู่กับพระสารีบุตรว่า พระสารีบุตรเป็นพระอัครสาวกเบื้องขวาเปรียบเสมือนมารดาผู้ให้กำเนิดบุตร พระโมคคัลลานะเป็นพระอัครสาวกเบื้องซ้ายเปรียบเสมือนนางนมผู้เลี้ยงทารกที่เกิดมาแล้ว พระสารีบุตรย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในโสดาปัตติผลพระโมคคัลลานะย่อมแนะนำให้ตั้งอยู่ในคุณเบื้องสูงขึ้นไป นอกจากนี้พระมหาโมคคัลลานะยังเป็นผู้มีความสามารถในการนวกรรมคืองานก่อสร้างพระบรมศาสดาเคยทรงมอบหมายให้ท่านรับหน้าที่หนูกรรมมาทิฏฐายิคือผู้ควบคุมดูแลการ ก่อสร้างวิหารบุพารามที่เมืองสาวัตถีซึ่งนางวิสาขาบริจาคทรัพย์สร้างถวายอีกด้วย พระเถระมีความสามารถในทาง อิทธิปาฏิหาริย์ พระมหาโมคคัลลานะเมื่อบวชและสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วปรากฏว่าท่านมีความ สามารถโดดเด่นในทางอิทธิปาฏิหาริย์เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายท่านสามารถแสดงฤทธิ์ไปยัง ภูมิของสัตว์นรกและไปโลกสวรรค์ชั้นต่างๆได้ท่านได้พบเห็นสัตว์นรกในขุมต่างๆที่ได้เสวยความสุขจากการทำบุญไว้ในเมืองมนุษย์เช่นกันท่านได้นำข่าวสารของสัตว์นรก และ ของเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นมาแจ้งแก่บรรดาญาติและชนทั้งหลายให้ทราบทำให้บรรดาญาติและ ชนเหล่านั้นพากันละเว้นกรรมชั่วลามกอันจะพาตนไปเสวยผลกรรมในนรกพากันสร้างบุญกุศล อันจะนำตนไปสู่สุคติโลกสวรรค์และพร้อมกันนั้นก็พากันทำบุญอุทิศไปให้แก่ญาติของตน เหล่าชนบางพวกที่ไม่มีศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนาก็พากันละทิ้งลัทธิศาสนาเดิมมาศรัทธา เลื่อมใสในพระพุทธศาสนามากยิ่งขึ้นทำให้พวกเดรัจฉีทั้งหลายต้องเสื่อมจากลาภสักการะ เป็นอยู่ลำบากอดอยากขึ้นเรื่อยๆเรื่องที่พระเถระไปเยี่ยมชมโลกสวรรค์ชั้นต่างๆนั้นมีเรื่องกล่าวไว้ในคัมภีร์ธรรมบท หมวดปิยวรรคและโกธวรรค ว่า วันหนึ่งพระเถระได้ขึ้นไปยังดาวดึงโลกสวรรค์ด้วยอริยฤทธิ์ได้เห็นปราสาทหลัง หนึ่งมีแสงแวววาวด้วยแก้วนานาประการมีขนาดใหญ่ทั้งกว้างทั้งสูงมีนางเทพธิดาอยู่ใน ปราสาทนั้นจนหนึ่งแน่นพระเถระจึงถามว่า แม่เทพธิดาวิมานนี้เป็นของใครเกิดขึ้นเพื่อใคร ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญวิมานนี้เกิดขึ้นเพื่อนันทิยะผู้สร้างศาลาสี่มุขสี่ห้อง ถวายพระบรมศาสดาพวกดิฉันมาเกิดในที่นี้ก็ด้วยหวังว่าจะได้เป็นบาทจาริกาของนันทิยะนั้น แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่พบนันทิยะเพราะท่านยังไม่ละอัตภาพจากโลกมนุษย์เลยขอพระคุณเจ้าได้โปรดนำข่าวสารไปบอกแก่นันทิยะให้ละอัตภาพมนุษย์อันเปรียบประดุจถาดดินมาถือเอาอัตภาพอันเป็นทิพย์ ซึ่งเปรียบประดุจถาดทองคำล้ำค่าในโลกสวรรค์นี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ อันที่จริงวิมานนั้นได้เกิดขึ้นบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมกับขณะที่นันทิยะมานพ ได้ สร้างศาลาจตุรมุขมีสี่ห้องถวายแด่พระบรมพระศาสดาแล้ว หลั่งน้ำทักษิโณทกตกลงบนฝ่าพระหัตถ์ของพระบรมศาสดา พระเถระได้จาริกท่องเที่ยวไปยังสวรรค์ชั้นอื่นๆได้พบเห็นวิมานทองของเหล่าเทพบุตร เทพธิดาทั้งหลายแล้วได้ไต่ถามเทพบุตรเทพธิดาเหล่านั้นว่าทำบุญอะไรทานด้วยสิ่งใดจึงได้ เสวยผลบุญได้รับทิพยสมบัติวิมานแล้ววิมานทองอันงดงามยิ่งนักเช่นนี้ เทพบุตรและเทพธิดาเหล่านั้นต่างก็รู้สึกละอายที่จะบอกแก่พระเถระเพราะบุญทานที่ พวกตนกระทำนั้นมีประมาณเพียงเล็กน้อยคือ บางองค์บอกว่าเพียงรักษาคำสัตย์จึงได้สมบัติคือวิมานนี้ บางองค์บอกว่าเพียงห้ามความโกรธจึงได้วิมานนี้ บางองค์บอกว่าเพียงถวายอ้อยลำเดียวจึงได้วิมานนี้ บางองค์บอกว่าเพียงถวายมะพร้าวลิ้นจี่และอื่นๆผลเดียวจึงได้วิมานนี้ พระเถระจาริกไปยังสวรรค์ชั้นต่างๆพอสมควรแก่อัธยาศัยแล้วก็กลับมาสู่มนุษย์โลก นำข่าวสารที่ได้พบเห็นมาแจ้งแก่หมู่ชนทั้งหลายซึ่งต่างก็พากันศรัทธาเลื่อมใส ในพระพุทธศาสนา ทำบุญสร้างกุศลเพื่อหวังผลอันเป็นสุขสมบัติในปร โลก พระเถระ ทรมานพญานาค สมัยหนึ่ง พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ของนักบวชนอกพระพุทธศาสนานามว่าอคิทัต จึงรับสั่งให้พระมหาโมคคัลลานะเถระไปอบรมสั่งสอนให้ลดทิฏฐิมานะและการถือลัทธินั้นเสีย พระเถระรับพระพุทธบัญชาแล้วไปยังสำนักของอคิทัตนั้นกล่าวขอที่พักอาศัยสักราตรี หนึ่งแต่อคิทัตปฏิเสธว่าไม่มีสถานที่ให้พัก พระเถระจึงกล่าวต่อไปว่าอคิทัตถ้าอย่างนั้นเราขอพักที่กองทรายนั่นก็แล้วกัน ก็ที่กองทรายนั้นมีพญานาคตัวใหญ่มีพิษร้ายแรงอาศัยอยู่อคิทัตเกรงว่าพระเถระจะได้ รับอันตรายจึงไม่อนุญาตแต่เมื่อพระเถระรบเร้าหนักขึ้นจนต้องยอมอนุญาตพระเถระจึงเดินไป ที่กองทรายนั้นพญานาคเห็นพระเถระเดินมารู้ว่าไม่ใช่พวกของตนจึงพ่นควันพิษเข้าใส่พระเถระ ฝ่ายพระเถระก็เข้าเตโชกสิณบังหวนควันไฟให้กลับไปทำอันตรายแก่พญานาคทั้งพระเถระและ พญานาคต่างก็พ่นควันพ่นไฟเข้าใส่กันจนเกิดแสงรุ่งโรจน์โชตนาการพิษควันไฟไม่สามารถทำอันตรายพระเถระได้เลยแต่ทำอันตรายแก่พญานาคฝ่ายเดียว อัคคิทัตกับบริวารมองดูแล้วคิดตรงกันว่า พระเถระคงจะมอดไม่ในกองเพลิงเสียแล้วพร้อมทั้งคิดว่า สาสมแล้วเพราะเราห้ามแล้วก็ไม่ยอมเชื่อฟัง รุ่งเช้า อัคคิทัตกับบริวารเดินมาดูปรากฏว่าพระเถระนั่งอยู่บนกองทราย โดยมีพญานาคขดรอบกองทรายแล้วแผ่พังพานอยู่เหนือศีรษะพระเถระ จึงพากันคิดว่า น่าอัศจรรย์สมณะนี้มีอานุภาพยิ่งนัก ขณะนั้น พระผู้มีพระภาคเสด็จมาถึงพระมหาโมคคัลลานเถระจึงลงจากกองทรายแล้ว เข้าไปกราบบังคมทูลอาราธนาให้เสด็จประทับนั่งบนกองทรายแล้วกล่าวกับอคิทัตว่า พระพุทธองค์เป็นศาสดาของข้าพเจ้าข้าพเจ้าเป็นสาวกของพระพุทธองค์ ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาคทรงแสดงพระธรรมเทศนาให้อคิทัตพร้อมทั้งบริวาร เลิกละการเคารพบูชาภูเขาป่าต้นไม้และจอมปลวกเป็นต้น ที่พวกตนพากันเคารพบูชาว่าเป็นที่พึ่งอันเกษมสูงสุด ให้หันมาระลึกถึงพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์อันเป็น สิ่งประเสริฐสุดนำไปสู่การพ้นทุกข์ทั้งปวง เมื่อจบพระธรรมเทศนาอคิทัตและบริวารได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งหมด แล้วกราบทูลขอบรรพชาในพระพุทธศาสนาพระบรมศาสดาได้ประทานให้ด้วยวิธีเอหิภิกขุ อุปสัมปทา เรื่องอิทธิปาฏิหาริย์ของพระมหาโมคคัลลานเถระนั้นมีมาก แต่นำมากล่าวไว้ในที่นี้พอ เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้ พระเถระมีอัธยาศัยใจกว้าง พระมหาโมคคัลลานเถระ ผู้เปี่ยมล้นด้วยคุณธรรมและความสามารถในอิทธิปาฏิหาริย์ เหนือกว่าพระพุทธสาวกกลุ่มอื่นๆแต่ท่านก็เป็นผู้มีอัธยาศัยใจกว้างไม่กีดกันไม่เบียดบังความดี ความสามารถของคนอื่นไม่ฉวยโอกาสชิงความดีความชอบจากผู้อื่นดังจะเห็นได้จากเรื่องต่อไปนี้ สมัยหนึ่งเศรษฐีชาวเมืองราชคฤห์อยากจะเห็นพระอรหันต์ที่แท้จริงเพราะในเมือง ราชคฤห์นั้นมีเจ้าลัทธิหลายสำนักซึ่งต่างก็โอ้อวดว่าตนเป็นพระอรหันต์ทั้งที่การปฏิบัติและ หลักคำสอนก็แตกต่างกันเป็นอย่างมากและหาแก่นสารไม่ได้จึงให้บริวารกลึงไม้จันแดง ทำเป็นบาตรแล้วผูกติดปลายไม้ไผ่ต่อกันหลายๆลำตั้งไว้แล้วประกาศว่า ใครเป็นพระอรหันต์ก็จงห่อมาเอาบาตรใบนี้ไป เจ้าลัทธิทั้งหลายปรารถนาจะได้บาตรแต่ไม่สามารถห่อมาเอาไปได้จึงมาเกลี้ยกล่อม เศรษฐีให้ยกบาตรให้ตนโดยไม่ต้องห่อขึ้นไปแต่เศรษฐีก็ยังคงยืนยันว่าต้องห่อขึ้นไปเอาเอง เท่านั้นจึงจะได้ขณะนั้นพระมหาโมคคัลลานะเถระกับพระปิณโฑลภารทวาชเถระ กำลังยืนห่มจีวรอยู่บนก้อนหินใหญ่เพื่อเข้าไปบิณฑบาตในเมืองได้ยินพวกชาวบ้านพูดกันว่า ในโลกนี้คงจะไม่มีพระอรหันต์เพราะวันนี้เป็นวันที่7แล้ว ท่านเศรษฐีประกาศให้พระอรหันต์เหาะมาเอาบาตร แม้แต่ครูทั้ง7ที่โอ้อวดนักหนาว่าเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่สามารถเหาะขึ้นไปเอาบาตรได้เลย เราเพิ่งรู้วันนี้เองว่าพระอรหันต์ไม่มีในโลก พระเถระทั้งสองต้องการประกาศให้ประชาชนทั้งหลายรู้ว่าในพระพุทธศาสนา มีพระอรหันต์อยู่จริง ดังนั้นพระมหาโมคคัลลานเถระแม้จะมีฤทธิ์มีอานุภาพมากกว่า มีอายุพรรษามากกว่าแต่อาศัยความที่ท่านเป็นผู้มีใจกว้างมีความเอื้อเฟื้อต่อผู้อื่น ต้องการให้คุณของพระเถระรูปอื่นปรากฏบ้างจึงบอกให้พระปิณโฑลภารทวาชเถระ เหาะขึ้นไปเอาบาตรนั้นลงมาจนเศรษฐีและชาวเมืองพากันแตกตื่นมาดูกันอย่างโกลาหล อีกเรื่องหนึ่งคือเมื่อพระบรมศาสดาทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้ว เสด็จขึ้นไปจำพรรษาณดาวดึงเทวโลกมหาชนที่ประชุมกันอยู่ที่นั่น ไม่ทราบว่าพระพุทธองค์หายไปไหนจึงพากันเข้าไปถามพระมหาโมคคัลลานะ เถระ แม้พระเถระจะทราบเป็นอย่างดีแต่ท่านก็ไม่ตอบโดยตรงกลับบอกให้ไปถาม พระอนุรุทธเถระทั้งนี้ก็เพื่อยกย่องคุณความรู้ความสามารถของ พระพุทธสาวกรูปอื่นๆให้ปรากฏบ้างนั่นเอง พระมหาโมคคัลลานะเถระถูกโจรทุบ วันเวลาผ่านไปตามลำดับเข้าสู่ปัจฉิมโพธิกาลขณะที่ท่านพระมหาโมคคัลลานะ เถระ พักอยู่ที่กาลศิลาในมคธชนบทนั้น พวกเดียรถีย์ทั้งหลายมีความโกรธแค้นพระมหาโมคคัลลานะเถระเป็นอย่างมาก เพราะความที่ท่านมีฤทธานุภาพมากสามารถกระทำอิทธิฤทธิ์ไปเยี่ยมชมสวรรค์และนรกได้ แล้วนำข่าวสารมาบอกแก่ญาติมิตรของผู้ไปเกิดในสวรรค์และนรกให้ได้ทราบประชาชนทั้งหลาย จึงพากันเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ทำให้พวกเดียรถีย์ต้องเสื่อมคลายความเคารพนับถือ จากประชาชนลาภสักการะก็เสื่อมลงความเป็นอยู่ก็ลำบากฝืดเคืองจึงปรึกษากันแล้วมีความเห็นอันเดียวกันว่า ต้องกำจัดพระมหาโมคคัลลานะเพื่อตัดปัญหา ตกลงกันแล้วก็เรียรายเงินทุนจากบรรดาศิษย์และอุปัฏฐากของตนเมื่อได้เงินมาพอแก่ความต้องการแล้ว ได้ติดต่อจ้างโจรให้ฆ่าพระเถระพวกโจรใจบาปได้รับเงินสินบนแล้วพากัน ไปล้อมจับพระเถระถึงที่พักแต่พระเถระรู้ตัวและหลบหนีไปได้ถึง2 ครั้ง ในครั้งที่3พระเถระได้พิจารณาเห็นกรรมเก่าที่ตนเคยทำไว้ในอดีตชาติติดตามมา และเห็นว่ากรรมเก่านั้นทำอย่างไรก็หนีไม่พ้นจึงยอมให้พวกโจรจับอย่างง่ายดาย และถูกพวกโจรทุบตีจนกระดูกแตกแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี พวกโจรแน่ใจว่าท่านตายแล้ว จึงนำร่างของท่านไปทิ้งในป่าแห่งหนึ่งแล้วพากันหลบหนีไป บุพกรรมของพระมหาโมคคัลลานะ เถระ ในอดีตชาติพระมหาโมคคัลลานะเถระเกิดเป็นลูกคนเดียวของพ่อแม่ ต่อมาเมื่อเจริญเติบโตขึ้นพ่อแม่ทั้งสองประสบเคราะห์กรรมตาบอดด้วยกันทั้งสองคนเป็นภาระที่ลูกชายคนเดียว ต้องปรนนิบัติเลี้ยงดูการงานทุกอย่างทั้งนอกบ้านในบ้านลูกชายจัดการเป็นที่เรียบร้อย พ่อแม่ทั้งสองมิต้องกังวลต่อมาพ่อแม่เห็นลูกชายอยู่ในวัยที่สมควรจะมีครอบครัวได้แล้วจึงจัดการสู่ขอหญิงสาว ที่มีชาติตระกูลใกล้เคียงกันให้มาแต่งงานเป็นคู่ของลูกชายทั้งๆที่ลูกชายมิได้เต็มใจ เพราะตนเองผู้เดียวก็สามารถปฏิบัติเลี้ยงดูบิดามารดาได้เป็นอย่างดีแต่เมื่อบิดามารดาเป็นภาระจัดการให้ แล้วก็ไม่ขัดความประสงค์ของท่านเมื่อแต่งงานแล้วชีวิตครอบครัวที่มีลูกสะใภ้พ่อผัวแม่ผัว อยู่ร่วมกันมาในระยะแรกๆก็ราบรื่นสงบสุขเป็นอย่างดี เมื่อการเวลาผ่านนานๆไปลูกสะใภ้ก็เริ่มรังเกียจพ่อผัวแม่ผัวที่ตาบอดด้วยกันทั้งสองคน จึงหาวิธีกำจัดท่านทั้งสองด้วยการยุแย่สามีให้เกลียดชังพ่อแม่คือเมื่อสามี ออกทำงานนอกบ้านก็แกล้งทำบ้านเรือนให้สกปรกรกรุงรังเมื่อสามีกลับมาก็ฟ้องว่าพ่อแม่ทั้งสองเป็นผู้กระทำตนเองไม่สามารถที่จะทนเห็นทนอยู่ผู้เฒ่าตาบอดทั้งสองคนนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ระยะแรกๆสามีก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นักได้แต่รับฟังแล้ว ก็นิ่งเฉยแต่เมื่อภรรยาพูดบ่อยๆและเห็นบ้านเรือนสกปรกมากยิ่งขึ้นจึงเชื่อคำของภรรยา และได้ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรกับคนแก่ตาบอดทั้งสองคนนี้ดี เอาท่านใส่เกวียนไปฆ่าทิ้งในป่า ภรรยาเสนอความคิดเห็น สามีแม้จะไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้เพราะตนเป็นคนรักและกตัญญูต่อพ่อแม่มาตลอด แต่เมื่อภรรยารบเร้าไม่รู้จบสิ้นจึงใจอ่อนยอมทำตามที่ภรรยาแนะนำรุ่งเช้าได้จัดหาอาหารเลี้ยง ดูพ่อแม่เป็นอย่างดีแล้วกล่าวว่า ข้าแต่คุณพ่อคุณแม่ญาติที่หมู่บ้านโน้นต้องการให้คุณพ่อคุณแม่ไปเยี่ยมพวกเราไปกันในวันนี้เถิด ลูกชายให้พ่อแม่นั่งบนเกวียนแล้วออกเดินทางพอมาถึงกลางป่าส่งเชือกบังคับโคให้พ่อ ถือไว้แล้วพูดหลอกว่า คุณพ่อจับปลายเชือกนี้ไว้โคจะลากเกวียนไปตามทางนี้ ทราบว่าในป่านี้มีพวกโจรซุ่มอยู่ลูกจะลงเดินตรวจดูโดยรอบ เมื่อลงเดินได้สักครู่หนึ่งก็เปลี่ยนเสียงร้องตะโกนประหนึ่งว่าเสียงโจรดักซุ่มอยู่ แล้วเข้ามาทุบตีทำร้ายบิดามารดาฝ่ายบิดามารดา เชื่อว่าเป็นโจรจริงๆแม้จะถูกทุบตีอยู่ก็ยังร้องบอกให้ลูกรีบหนีไป พ่อแม่แก่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงลูกจงรักษาชีวิตไว้เถิด ลูกชายพอได้ยินเสียงมารดาบิดาร้องบอกให้รีบหนีไป ไม่ต้องเป็นห่วงพ่อแม่ก็กลับคิดได้ว่า ตนทำกรรมหนักพ่อแม่แม้จะถูกเราทุบตีอยู่นี้ก็ยังร้องคร่ำครวญ ด้วยความรักและห่วงใยให้เรารีบหนีไปโดยมิได้คำนึงถึงชีวิตของตนเอง ดังนี้แล้วจึงเข้ามาบีบนวดให้แล้วบอกกับพ่อแม่ว่า บัดนี้พวกโจรหนีไปหมดแล้ว จากนั้นก็นำท่านกลับมาปรนนิบัติดูแลที่บ้านเป็นอย่างดี ลูกชายเมื่อตายแล้วต้องชดใช้กรรมในนรกเป็นเวลานาน เมื่อพ้นจากนรกแล้วมาเกิดใหม่ต้องถูกทุบตีจนแหลกละเอียดอีกหลายร้อยชาติ ในชาติสุดท้ายนี้แม้จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์มีฤทธิ์สามารถจะดำดินล่องหนหายตัวได้ เหาะเหินเดินอากาศได้แต่ก็ไม่สามารถจะหนีผลกรรมได้ ท่านจึงยอมให้พวกโจรจับทุบจนร่างแหลกเหลวดังกล่าวมานั่นเอง กราบทูลนิพพาน พระมหาโมคคัลลานเถระคิดว่า เราควรไปกราบทูลลาพระผู้มีพระภาคก่อนจึงปรินิพพาน ดังนี้แล้วก็เรียบเรียงสรีรกายประสานกระดูกผูกมันด้วยกำลังฌาน เหาะมาเฝ้าพระบรมศาสดาถวายบังคมแล้วกราบทูลลาปรินิพพาน พระพุทธองค์ตรัสถามว่า โมคคัลลานะเธอจะปรินิพพานที่ไหนเมื่อไหร่ ข้าพระองค์จะนิพพานที่กาลศิลาในวันนี้ พระเจ้าข้า โมคคัลลานะถ้าอย่างนั้นเธอจงแสดงธรรมแก่ตถาคตก่อน ด้วยว่าการได้เห็นพระเถระเช่นเธอนี้จะไม่มีอีกแล้ว พระเถระได้รับพระพุทธบัญชาเช่นนั้นจึงทำปาฏิหาริย์เหาะขึ้นไปบนอากาศ แสดงพระธรรมเทศนาแล้วลงมาถวายอภิวาทกราบทูล ลาไปยังกาลศิลา และปรินิพพานณที่นั้น ตรงกับวันแรม15ค่ำเดือน12หลังจากพระสารีบุตรนิพพานได้15วัน พระผู้มีพระภาคเสด็จไปพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหลายทรงเป็นองค์ประธาน จุดเพลิงฌาปนกิจศพให้ท่านขณะนั้นฝนดอกไม้ทิพย์ตกลงมา โดยรอบบริเวณมหาชนพากันประชุมทำสักการะอธิธาตลอด7วัน พระพุทธองค์โปรดให้สร้างเจดีย์บรรจุอัฐิไว้ณที่ใกล้ ซุ้มประตูแห่งพระเชตวันมหาวิหารนั้น สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อพระอัครสาวกทั้งขวาและซ้าย นิพพานหมดแล้วก็เปรียบประหนึ่งต้นหว้าแก่ ที่กิ่งใหญ่ทั้งสองหักลงแล้วคงเหลือแต่พระอานนท์ ผู้เป็นพุทธอุปถากเพียงองค์เดียว เที่ยวติดตามประการหนึ่งว่าเงาตามพระองค์ฉะนั้น